แม่อ้อย น้ำอ้อยแล้วเนี่ย แม่แป๊บนึงแม่
แป๊บนึงนะคะ
อุ้ย ใส่ตังค์ไป
โอ้ย ยังเปล่า ยโส โอ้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  เมืองแดงไทย และคิดถึงพี่ร้อยครา อุ้ยอยากได้แนวครอบครัวจัง ตกตอนเย็นเข้าไปว่า เด้งเสียไฟให้เขาได้ไหม ป้าเขาอยู่ไหนอะ
ได้ไหม ว้าขยะผู้ชายแถม ล็อก นี้มีแต่ขยะ
มีโกะที่แม่ออมซื้อให้นะคะขอบพระคุณแม่ออมค่ะ มันไม่รักกินนะคะเป็นสิว คิดถึงคน กาลสินธุ์ น้องหยกงาม น่ารักแท้ครับขอบคุณค่ะสวัสดีคนดูทั้งสามท่านนะคะ
รับแล้ว
กินได้ด้วยจ้า แม่หนึ่งตั้งหมอนไหม ตั้งหมอน ตั้งหมอนแมันบ่
เป็นยังไงยังบ่เห็น
สัญญาวันต้องไปว่าก็แม่ บ่แลเลี้ยวเศร้าใจจากอะไรถึงบ่แล พี่หนึ่งเขาเหรอเขาก็ยโสธรนะ ในชีวิตไม่ห่วงใคร สวัสดีคนดู50ท่านนะคะ อุ้ย
แอนขอโทษ
ตกใจเวิร์ด
ขอโทษมีเงินสดบ่60 บาทเขาจะโอนให้
อืม
โทรศัพท์แบตเบิด
มันมีไม่ถึง60อ่ะ มันมีแต่เหรียญ10ประมาณ20 บาทมั้ง
ค่ะ ไม่ว่าจะเอาไปเติมเงิน
สิไปใส่นี่ไงถามน้องดูน้องมีไหม
บีม บีมบีม บีมมีเงินสดบอ60 บาท มีเงินสดบอ60 บาท
สวัสดี67คนดูนะคะ
ก็พอได้แบบ
เอาให้นั่งเนี่ย
จะไปข้างนอกแล้ว ก็หลายเลยจ้า
จะเข้ามาบอ
หน้านี้ยุบแล้ว
จะเข้ามาไหม
อะไรนะ
จะเข้ามาข้างในไหม
จะเข้ามา
เอาโทรศัพท์มาชาร์จแบตสิ สวัสดี67คนดูค่ะ
60 บาท
สวัสดีค่ะคุณพ่อประเสริฐนะคะ
บาท คนเมืองหลายครับ ทำไม
พ่อประเสริฐว่าไหนนอนบ่ค่ะพ่อ
แต่งานไกลสวยมากงานใกล้ดูไม่ได้เลย
ก็ดูงานไกลสิ
ใช่งานไกล
ก็งานไกลอันนี้ก็คือเบิ่งงานไกลนะคะเบิ่งงานไกลบ่ได้นะคะพี่น้องค่ะ
บอกเขามีคนเป็นอะไรเรามีแต่คนบอก AI หรือเปล่าเนี่ย
บ่แม่นอนุ
AI ฟ้า
ป่า โอ้ย
ติดบ้างเหม็นคุย
จะฉีดอยู่ อาบน้ำเสร็จหมด
มีแต่คนบอกว่านี่มองไกลๆยิ้มแบบเพื่อไอแมน
อะไรนะ
นี่คนบอกว่าเวลานี่ยิ้มไกลๆคือไอแมน
อะไร ที่เราได้ทำรีสอร์ทจะรุ่งเป็นไฟ
เดี๋ยวไปชาร์จลาดเดียวก็ได้ ไปแล้ว
ไปละตีบอกเขาแม่บอกว่าจะเลี้ยงอันนั้นจะซื้อให้ 2ถุง
ไม่เดี๋ยวจะซื้อก็ได้
2ถุง2ถุง ตรงกัน จะเกิดความสัมพันธ์ลับลาแต่ฟ้า ก็เห็น โอ้ย ทางใดเนาะแม่พอโตเป็นเฮ็ดจังได๋เขามาแล้วพอดู บอลอยู่ลูกเลยนอนดึกครับอ๋อค่ะพ่อจะนอนดึกหลายเด้อค่ะ เดี๋ยวจะพักผ่อนไม่เต็มที่นะคะ มาหาน้องนี่อย่าไปเฮ็ดเอา เอา ให้มีสติตั้งคิดอย่างไม่ชั่วคราว ยอมยอมเจ้า แต่คุ้มนะได้เห็นลูกสาวไลฟ์สดอ่ะว้ายขอบคุณค่ะ ว่าจะกินอันชาบูว่าได้กินจักเทือเลยนะคะพอว่าได้กินจักเทือเลยนะคะไม่ได้กินตีหน่อย มาเอื้อนกับเขาบ้านพักนะคะ อยากกินหมูกระทะ <laughs> แต่ว่าน่าจะไม่ได้กินหรอกจ้าเพราะว่า น่าจะได้ซ้อมนะคะ น่าจะได้ซ้อมนะคะพรุ่งนี้ เดี๋ยวพ่อก็จะนอนแล้วค่ะ อ๋อ อ๋ออ่านไปแล้วก็อ่านอีก
ปากขยับตลอดเวลาเลย
เดี๋ยวสิลองใส่ผมยิกด้านข้างจะสวยบ่
คือว่าเป็นกระบอกปาก ขยับพวกนี้ ยำตลอดยำเก่ง ยำว่าตาว่าบ้าว่าจะไม่ยำยำปากเจ้าออก นับว่ายำเมียมัน ตลอดเวลาว่าจะพูดตาม แม่ยืนเข่าด้วยแม่มันพอแล้วแม่ยืนเข่าหันแล้วแม่ แล้วก็จอดรถหันกันแล้วจอ อันนี้แม่พูดเยอะ มอนแม่มา เป็นคนเป็นผู้หญิงที่น่าจับก่อน นอนกินเนี่ยอีนั่น ดอกไม้สิ ญาติ
งามแท้ขอบคุณ ไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่ง คณะสดคือเบิ่งบ่ได้นะคะตอนนี้
ถ้าผมรักกันเนี่ย
ผมยาวบ่มี ผมยาวอยู่รถบัสพุ่น ฉันยานแห้งฉันยานน้องลน แห้งตอนนี้
ยาวขนาดนี้แม่
อืม
ยอดเฮ้ยยอด
บอยก็ได้กินข้าวแท้
ยังก็
ขอบคุณ ต่อ เข่าใส่ได้
ข้างหลังหมุนแห้ง ฮะ72เดี๋ยวนะอย่ารุดนะคะ อย่าน้องรุด อุ้ย89คนดูแล้ว สวัสดีค่ะลูกสาวสวัสดีค่ะคุณพ่ออะไรนี่คุณพ่อการทองบอกคุณแม่หรือคุณพ่อคะเดี๋ยวถ้ามีลงกทมพ่อเลี้ยงชาบูนะคะ
บ้าก็ได้ ไอ้ทำนั้นพันนี้ คุยแล้วเนี่ย
ใช่ปะ สวยปะ
เอามาเสริมกันแล้วแต่ วันนี้มันเหมือน
<laughs> พอเล่นมันเหมือน
ข้าวหนมดาวรักอ่ะ
เอา นั่งอย่างยังสมมติตาหักกว่านี้
จะบอกพยายามมันอยากมันจะเต้นจะมันกิน เออจะมามันไหนนะอยู่ตลอดเวลา มันจะ โอ้ เรียนที่ใจ ไอ้เก้าโมงอะไร มันจะอมอะไรมันก็เบาเลยสิ มากินหมูกระทะแล้วคุณแม่ครับแต่คุณแม่เอา แม่
คนดู131คน สวัสดีค่ะ พ่อนอนแล้วพรุ่งนี้เข้างานเช้าครับ ฝันดีนะคะ คุณพ่อนะคะนอนหลับฝันดีค่ะ อย่าแต่งตัวก่อน สวัสดีคนดูทั้ง131คนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหยกปภาดาลำเพลิน Official นะคะ สำหรับผู้ใดที่เข้ามาใหม่นะคะฝากกดติดตามและก็กดไลค์กดแชร์ให้นะ พี่บีมันได้ไหมอ่ะ บ๊ายบายค่ะ น้องหยกงามไรมือหนึ่งอุ้ย งามอีกแล้ว อืม มันติดเหลือง หนักมาก
น้ำขึ้นมาได้อันนั่นน่ะ ของเขาน่ะพ่อเป็นอย่างนี้จ้ะ พ่อปล่อยมันเป่านี่คือมันไม่ได้ใส่ความแรงอย่างความเจ้า
ปลั๊กไฟหนูดับอ่ะ
ไปดูจ้า ไปดูจ้า
ว้าวว้าวสวัสดีค่ะ
กำลังว่าจะไปอาบ
หนักหัวแหงตอนนี้ กินข้าวกับยังจังรูปล้อหลอกคักหลอแน่บ่ตอแล้วเว้า เป็นข้างเวทีด้วยฤทธิ์น้ำเมา อีโต้เปิดตา สาวหมอลำอยากได้แนวแนว วิคนดูเยอะจัง สวัสดีค่ะ149คนดูนะคะ สวัสดีคนดู150ไอ้55คนดูนะคะ ขออนุญาตใส่ชุดขออนุญาตเปลี่ยนกล้องหลังแป๊บหนึ่งนะคะ มักเบาฟังลา สิเอาสิงสิง ขออนุญาตไปของน้ำก่อนนะคะ
อายายเนี่ย
พี่เป็นลิเกเหรอ พี่เป็นหมอลำค่ะ188คนดู ดันดันในหวัด200พี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะคนดูทั้ง188ท่านนะคะสำหรับผู้ใดที่เข้ามาใหม่นะคะสำหรับใครนะคะ ที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ช่องเพิ่งเข้ามาดูช่องนี้ครั้งแรกนะคะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ แอบบอกได้เนี่ย สวยมากตอนดึกๆอ้าวตอนเย็นไม่สวยเหรอคะ
เมื่อที่ขนมเส้นน่ะนะ
อะไรก็ไม่อ่ะ
ขนมเส้นเมื่อละที
นี่เด้น้ำนองมัน
พูดไป
โมโหค่ะนุพันธ์กินอยู่ แบบไปซื้อใจมูเจ้าหามาข่อยเท่าจังสันจังสี่ เดี๋ยวขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ ไป ลงไลฟ์เลยก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าจะได้เตรียมตัว โอเคค่ะสำหรับไลฟ์สดนี้นะคะ ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์ที่เข้ามารับชมหยกปภาดานะคะ พบเจอกันไลฟ์สดหน้านะคะฝากกดติดตามให้น้ำเนยด้วยค่ะสำหรับผู้ใดที่บ้านกดติดตามนะคะ